ลอยกระทงที่หล่อเลี้ยงฟาร์ม
ไปกับแม่ EP 12 วันนี้พาแม่และ the gang ไปลอยกระทงกันที่หล่อเลี้ยงฟาร์ม cafe and cuisine คาเฟ่ที่คนรักสัตว์พลาดไม่ได้เลย
ครับ
เพราะที่หล่อเลี้ยงฟาร์มมีน้องสัตว์น่ารักน่ารักให้ชมกันมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นน้องหมู
ไม่
น้องไก่ น้องเป็ด น้องห่าน น้องกระต่ายเลยว่าน่ารัก
บอก
แม่มารีวิวลูก แม่มา
ยังไงนะ
ก็ บอกเออเออเออ
แล้วแม่บอกว่าไง
แม่มารีวิว บอกเออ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  เออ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 แม่มาเมื่อตะกี้นี่ลูก มันบอกครับครับครับ
อ๋อ มันชวนแม่เข้าไปข้างในอ่ะ
กูไม่ไปละ
ทำไมอ่ะ
มันจิกกูไม่เหลือ
กลับมาที่งานลอยกระทงของหล่อเลี้ยงฟาร์มกันต่อนะครับ ปีนี้หล่อเลี้ยงฟาร์มเขาเล่นใหญ่ จัดให้ลูกค้าได้ร่วมสนุกกันถึง 3 วัน ตั้งแต่วันที่ 25-27 พฤศจิกายนนี้ แถมขยายเวลาปิดร้านไปถึง 4 ทุ่มกันเลยสำหรับใครที่ไม่ชอบความวุ่นวาย อยากหาที่ชิลๆบรรยากาศดีๆสำหรับวันลอยกระทง ก็ปักหมุดไว้กันที่หล่อเลี้ยงฟาร์มได้เลย เพราะที่นี่เขาจัดใหญ่ให้เยอะ มีพื้นที่ให้เลือกนั่งชิลก็ได้หลายมุม แถมตกแต่งด้วยแสงสีเสียงแบบจัดเต็ม และหลังจากลอยกระทงเสร็จแล้วทางหล่อเลี้ยงฟาร์มก็มีกิจกรรมงานวัด
ทาง
ให้ลูกค้าทุกคนได้ร่วมสนุกกันด้วยนะ และหลังจากเล่นกิจกรรมกันจนเหนื่อยถึงเวลาที่เอ็มรอคอยนั่นก็คือดินเนอร์อาหารเย็นท่ามกลางแสงสีเสียงในบรรยากาศงานวัด
นะ ก็ นั่น
ที่นี่มีเมนูอาหารให้เลือกเยอะมาก
วัด
ทั้งอาหารไทยยุโรปและสไตล์ฟิวชั่น เรียกว่าหลากหลายจนไม่รู้จะเลือกอะไรกันเลยทีเดียวครับ หลังจากทานอาหารคาวกันแล้วสั่งของหวานมานั่งชิลๆริมน้ำกันได้เลย
ก็
บอกเลยมุมเนี้ยแม่ชอบมาก จิบน้ำเย็นๆ แล้วก็นั่งดูบรรยากาศแสงสีเสียง ฟังดนตรีสดไปโอ้ยฟิน เอาเป็นว่าผมไม่พูดมากดีกว่า ให้ภาพมันฟ้องเองละกันนะครับ หากลอยกระทงปีนี้ยังไม่ได้ปักหมุดไว้ที่ไหน ก็แวะมาอิ่มอร่อยและสนุกกันได้ ที่หล่อเลี้ยงฟาร์ม cafe and cuisine ที่ตำบลห้วยภูอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนี่เอง ย้ำกันอีกทีว่าร้านจัดงานตั้งแต่ 25-27 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะสำหรับไปกับแม่ EP นี้ ผมแม่และ the gang ขอตัวไปเดินเล่นและสนุกกับงานลอยกระทงของหล่อเลี้ยงฟาร์มก่อนนะครับ แล้วมาดูกันว่าไปกับแม่ EP หน้าจะพาไปป่วนกันที่ไหน ฝากกดหัวใจกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ